รอบนี้ไม่มีหุ้นส่วนแล้วครับทำคนเดียวครับผม
ที่ติดต่อมานี่คือติดต่อในเรื่องของอะไรคะละครถ่ายแบบอะไรเงี้ยที่บอกว่ามีติดต่อมาบ้างแล้ว
ครับ มีครับมีละครมีหนังแล้วก็มีทั้งถ่ายแบบด้วยแต่ถ่ายแบบนี้ยังโอเคเพราะว่ามันไม่ต้องใช้กำลังมากมายอะไรแล้วมันไม่ต้องใช้พลังเยอะเพราะว่าเราไม่ต้องท่องบทไม่ต้องอะไรพวกละครหนังนี่มันต้องทุ่มเทครับไม่งั้นงานของเขาออกมาไม่ดีเนี่ยคือ production ของเขาออกมาไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นความผิดของเรา
แฟนๆมีเรียกร้องหรืออะไรอยากเห็นผลงานไหมคะ
แฟนๆเหรอครับแฟนๆก็มีหลายแฟนนะ
แฟนแฟนแฟนคลับหรือแฟนจริงอะไรเงี้ย
ก็มีบ้างครับผมก็มีคนถามว่าอยากกลับเข้าไปวงการบันเทิงไหมอยากดูพี่แตงอีกจังแต่ว่า เราก็ตอบเขาไปว่าแบบว่าใจเย็นๆมีผลงานอย่างอื่นให้ติดตามอีกเยอะครับผม
แล้วแฟนจริงๆของเราล่ะคะเขาว่าไงถ้าสมมติ
เรื่องหัวใจเป็นยังไงบ้าง
อ๋อยังไม่มีแฟนครับ
ตอนนี้เรียกว่าโสดสนิท
<laughs> โสดสนิทครับผม
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนแบบหลังจากศึกมามีสาวดูใจมาถึงสองคน
ก็มีคนคุยๆด้วยครับเรื่องปกติครับครับผม
แต่ณตอนนี้คือไม่มีแล้ว
ยังมีคุยอยู่ไหม
มีคุยอยู่ครับผมก็แต่ว่าไม่ได้พัฒนาไปถึงขั้นไหนก็คือเรายังวางตัวเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ครับครับผม
ยังไม่ใช่แฟน
ครับครับ
อย่างแต่แฟนคนเก่าเราก็ จะมีข่าวดีกัน
มีครั้งนี้เนาะ
ได้คุยกัน
ไอ้ยา ไอ้ยามาแล้วไง
ยังได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุยเลยครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรกันคือเราก็เห็นข่าวแล้วก็ยินดีกับเขาด้วยครับ
ก่อนหน้านี้เห็นเราแบบเปิดศึกกันทางไอจีค่อนข้างยาวเหมือนกัน
อ๋อก็เหมือนคนทั่วไปนะครับเป็นเพื่อนกันก็มีทะเลาะมีพูดจาไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าถามว่าเรารู้จักกันมานานพอสมควรเรารู้ว่าใครเป็นยังไงครับผม
ณวันนี้คือยังคุยกันในเป็นเพื่อน
หลัง
โอเคครับผม
ติดต่อกันอยู่
ไม่ได้ติดต่อครับแต่ว่าก็คือไม่ได้โกรธไม่ได้ไม่ชอบกัน
นะฮะณตอนนี้เขาบอกว่ากลับมาเนี่ยยังไม่จริง ๆ แล้วมีคนติดต่อละครนะครับแล้วก็มีภาพยนตร์ติดต่อมาบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าปฏิเสธไปจริงๆแล้วคือไม่ได้เล่นตัวนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าณตอนนี้คิดว่ายังไม่พร้อม
อ๋อ
นะครับก็อยากจะลุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครื่องประดับก่อน
อ่า
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะบวชเขาบอกจริงๆเครื่องประดับเนี่ยคิดก่อนจะบวชแล้ว
อืม
แต่มันก็พอเปิดไปแล้วก็ต้องปิดตัวลงสุดท้ายพอบวชสึกออกมาปุ๊บ
อ่าฮะ
ก็กลับมาทำคราวนี้ทำคนเดียวเลย
อ๋อ
กะแบบว่าลุยเต็มที่ก่อน
ค่ะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องงานละครเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
ส่วนเรื่องหัวใจนะตอนนี้ก็มีคนคุย แต่ว่ายังวางสถานะไว้ที่พี่น้องกันอยู่
อ่า
ยังไม่ได้เกินเลยยังไม่ได้แบบโอ้โหลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าเปิดศึกในอินสตาแกรมกันเขาบอกเป็นเพื่อนกันเนี่ย
อืม ขนาดนั้น ค่ะ
เป็นธรรมดาอาจจะต้องมีการทะเลาะกันบ้างนะฮะแต่พูดแรงกันไปหน่อยอะไรคนอาจจะคิดว่าทะเลาะกันอย่างจริงก็
อ๋อ อ่า เกาเหลาหรือเปล่า
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเขายังไปถ่ายรูปคู่กันอยู่เลยนะฮะอย่าไปยุให้เขาตีกัน
ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีเนาะอ่ะเราติดตามผลงานของคุณแตงละกันนะคะมาที่อีกหนึ่งหนุ่มละกันค่ะสำหรับคุณแอนดรูกรเสกโคนีนนั่นเองค่ะต้องถามกันหน่อยค่ะว่าหายหน้าหายตาไปไหนไปทำอะไรมาหายไปนานแค่ไหนนะคะรวมไปถึงว่าพี่เขาเนี่ยเปลี่ยนชื่อด้วยต้องถามหน่อยว่าสาเหตุของการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะคะรวมไปถึงว่าตอนนี้เนี่ยวางแผนชีวิตคู่ไว้หรือยังนะคะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเขาค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ได้หายไปไหนคือยัง
เราทำอะไรอยู่บ้างพี่
ไม่หายนะครับ ก็ปีที่แล้วก็3เรื่องควบ แล้วผมก็ไปอยู่ต่างประเทศมาช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาเนี่ยครับ
ไปทำอะไรมา
กลับบ้านครับ ก็พักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไปตาม
ไหน
ก็ไปอยู่อังกฤษครับ1 เดือนครับ
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตครับชาร์จแบตนิดหนึ่งไปหาหิมะครับ
กลับมาแล้ว
แล้วหลังจากนี้จะมีแผนอะไรไหมคะ
รู้สึก เออ
ก็มีถ่ายละครครับเพิ่งเปิด คือเปิดกล้องก่อนที่จะไปอังกฤษก็คือเนตรนคราช ครับ
นอกจากงานละครแล้วมีอะไรอีก
งานละครนอกจากนี้ ก็มีพิธีกรทำพิธีกรรายการอะไรเงี้ย
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อนานแล้วนะฮะเปลี่ยนชื่อได้3 ปีแล้วมั้งครับ
แต่คนก็ยังจำเป็นสุด
ครับผม สุภมร ก็อาจจะมีส่วนเพราะว่าผมเกิดมากับชื่อนั้นแล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยฮะครับ
จริงๆอยากให้เขาเรียกชื่อไหนมากกว่ากัน
ก็ชื่อใหม่มันดีกว่า ก็อยากให้เรียกชื่อใหม่ผมไม่ซีเรียสกับคนอื่น จะเรียกอะไรก็ตามแต่ว่าให้ครอบครัวที่บ้านหรือคนใกล้ชิดเรียกผมในชื่อที่ถูกต้องก็พอครับ
ชื่อใหม่นี่คืออะไร
ก็กรอนเสกครับ ครับ ผู้บันดาลให้ฮะ
ความรัก
ก็เริ่มคิดนะฮะเริ่มคิดตอนนี้ก็เริ่มคิดครับ
มีคนดูใจหรือยัง มีแฟนหรือยังคะ
อืม ไม่
น่าแสดงว่า
<laughs> แฟนเหรอฮะแฟนยังไม่มีครับตอนนี้
แต่มีคนดูใจแล้ว
แต่มีสาวคนสนิท
มีคนที่ปรึกษา
ก็มีคุยฮะมีคุยบ้าง ครับ
บ้างนี่คือหลายคน
ในหรือนอกวงการยังไง
ก็ นอกวงการฮะ
มองไว้จะเป็นแฟนในอนาคตเลยหรือเปล่าคะคนนี้
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ผมก็อยากดูคนที่มันดีจริงครับเพราะว่าช่วงโปรโมชั่นก็ไม่เอาแล้ว
ดูไว้กี่คน
พูดได้
ก็คนโสดก็ดูคุยหลายคนครับ
พูดได้เต็มปากว่าโสดเลยใช่ไหมคะพี่
ครับผมโสดฮะ
โสดแต่ว่าก็ดูอยู่หลายคน
โสดแต่ไม่สนิทนะคะ
ครับสนิทครับ ก็ยังไม่ได้มันยังไม่ได้ตกลงว่าจะเป็นแฟนกับใครอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมยังรู้สึกสนุกกับการทำงานอยู่แล้วตอนนี้ก็คือถ้าเรามีไปตอนนี้เราไม่มีเวลาให้เขา มันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาก็คิดว่าตอนนี้เราก็อยู่คนเดียวทำงาน ใช่ครับ
อย่างที่พี่เขาบอกนั่นแหละนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนมาจ้าแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมีละครตั้ง3เรื่องนะ
ครับ อืม เอาจริงเหรออ๋อ
จริงแล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งปิดกล้องไปเอ้ยไม่ใช่ปิดเปิดกล้อง
เออ
เนตรนคราชไปค่ะแล้วก็รอทางช่องเนี่ยสรุปละครอีก2เรื่องก็รอดูว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะว่าจะมีผลงานอะไรออกมาอีกนะคะรวมไปถึงเรื่องของการเปลี่ยนชื่อทำไมถึงเปลี่ยนเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาตั้ง3ปีแล้วแล้วก็หลายคนเนี่ยยังจำชื่อเก่าอยู่นั่นก็คือสุภมรนั่นเองแต่ว่าเหมือนกับว่าเปลี่ยนไปปุ๊บมาเป็นกรเสกเขาบอกว่าชื่อนี้เนี่ยมีความหมายว่าผู้บันดาลให้มันก็เป็นความหมายที่ดีนะ
ครับ ใช่ อ่า อยากได้อะไรเดี๋ยวบันดาลให้ครับนี่เหรอ
มาเลยจ้า
<laughs> เอ๊ะอันนี้พูดถึงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ
รวมไปถึงเรื่องของชีวิตคู่วางแผนเอาไว้หรือยังเขาบอกว่าก็เริ่มคิดแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีแฟน
อืม ครับ อ๋ออ๋อ
ยังไม่มีแฟน
คิด แต่ว่าคิดแล้วนะแต่ว่า
คิดแล้ว ยังไม่มีแฟนแต่ก็มีคนคุยด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรมากก็ยังเป็นเพื่อนๆอะไรอย่างงี้กันอยู่รอติดตามผลงานของพี่เขาแล้วกันเนาะ
โอเค อืม ครับ อืม โอเคครับมากันที่อีกหนึ่งงานสำหรับคู่รักแล้วกัน
ค่ะ
ก็ไหนๆก็จะใกล้วาเลนไทน์แล้วใครที่ยังไม่มีสถานที่ที่อยากจะไปสวีทกันนะฮะ
ใช่ ครับ
แนะนำงานนี้ดีกว่าครับสำหรับนี่เลยงานไบเลนไทน์นะฮะรักติดล้อนะครับ เป็นเทศกาลแห่งความรัก
ค่ะ
บนอานจักรยานนะฮะครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีอย่างที่รู้กันปกติหลายๆคนว่าอาจจะจับมือไปเดินห้างกันแต่ว่าหลายๆคนเชื่อว่าอาจจะชอบจักรยานเหมือนกัน
อืม เออ ใช่
แล้วก็อยากจะไปเกี่ยวกับอะไรแบบว่าจักรยาน
ให้มันมีกิจกรรมร่วมกัน
ประมาณนั้นนะครับพอเป็นไบค์เลนไทน์เนี่ยเป็นรักติดล้อนะเทศกาลแห่งความรักนะฮะบนอานจักรยานครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีนะฮะก็จะจัดขึ้นนะ14
ค่ะ
15 16นะครับกุมภาพันธ์นะฮะตั้งแต่เวลา
ค่ะ อืม
3 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะครับนะบริเวณภายในค่ายพระราม
อืม
6นะฮะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็
อ๋อ ค่ะ
ไปเจอกันได้นะมีทั้งคอนเสิร์ตนะฮะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงยังมีตลาดนะฮะสำหรับคู่รัก ไปซื้อไปช็อปกันให้เต็มที่เขาบอกว่าเป็น
ช้อปปิ้ง
handmade ด้วย
อ๋อ
คือมาที่เนี่ยคือไม่เหมือนใคร
ค่ะ
อย่างแน่นอนนะครับไปในงานครับก็เจอคู่รักคู่นี้คุณดีเจเพชรจ้ากับคุณนิวเคลียร์
อืม
เลยต้องอัปเดตนิดนึงครับเกี่ยวกับว่าหลายคนว่าถ้าใครตาม IG ของทั้งคู่เนี่ย
ใช่
จะรู้ว่าสวีทมากนะข่าวดีเนี่ยปีนี้จะมีได้หรือยัง
มาก อ่า
นะฮะเพชรจ้ากับนิวเคลียร์จะว่ายังไงรวมไปถึงวาเลนไทน์ที่ใกล้ได้ถึงเนี้ยมี plan ไปสวีท
ค่ะ อืมอืม
กันที่ไหนหรือเปล่านะครับไปติดตามครับ
เออ ค่ะ
ครับก็อย่างปีนี้นี่เราก็ไป พาไปฮ่องกงก่อน
ค่ะ
ไปแบบคือกิจกรรมแน่นมากก่อนจะถึงวาเลนไทน์นะครับแบบว่าไปการ8 9 10 11 12นี่ก็ไปต่างประเทศไปฮ่องกงแล้วกลับมาก็ไปที่นี่กันอีกครับ ค่ายพระราม6นะครับชะอำงานนี้นะครับ เรียกว่าไปเที่ยวจนกลัวโดนไล่ออกแล้วครับทุกวันนี้
เวอร์
ก็มีบ้างมีบ้างครับใช่ครับ
ทริปนี้เตรียมซื้ออะไรให้น้องนิวหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นเก็บเป็นความลับก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยว
จริงเหรอเอาไม่ได้ให้แล้วเหรอ
อย่าเพิ่งเซอย่าเพิ่งเซ
อ๋อมีอีกเหรอ เออ
แสดงว่ามีให้แน่นอน
พูดอย่างนี้ต้องมีอีกอันหนึ่งแล้วนะ
ไม่คือยุคนี้เนี่ยสาวๆก็ชอบมีกล้องอะไรก็ไม่รู้แพงๆนะครับเป็นกล้องที่ถ่ายออกมาแล้วหน้าตาดีครับ
บอกเขาไม่อย่างนี้ก็เขาก็รู้หมดว่าเราใช้แอป
เอ อแบบว่ายังไม่ถึงวาเลนไทน์เลยแบบตัวเองเขาขออันนี้เป็นของขวัญวาเลนไทน์กันแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เมื่อกี้พี่เพชรพูดแสดงว่าต้องมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เก็บไว้ก่อน
ปีนี้มีแนวโน้มไหมคะจะมีข่าวดี
ปีนี้น่าจะยังนะครับ
ยังค่ะ
แต่พี่เพชรจ้าเคยบอกว่าถ้าเกิด40แล้วจะแต่งแน่
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้28ไงโอ้ยตั้งนาน
ได้ข่าว35แล้ว
ก็คิดว่าน่าจะแต่ง40
นานไปไหม
นะคะเราไหวไหมคะ
นานจุงเลย40นิวอยากแต่ง27ค่ะตอนนี้24
อ๋อมีต่อราคามีต่อราคา
ก็แล้วแต่เขาแหละเราก็ไม่อยากไปแบบให้เขาให้รีบมาขอรีบมาขออะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่ได้อยากแต่งเอง
นะฮะก็ปฏิเสธเลยว่าปีนี้เนี่ยข่าวดีเนี่ยยังไม่มีอย่างแน่นอนก็เพชรจ้าบอกว่าน่าจะแต่งสักประมาณ 40 นะฮะ ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ว่านิวเคลียร์บอกว่าอยากจะแต่งตอนอายุ27ณตอนนี้นิวเคลียร์24
อีก 3 ปี
ก็ต้อง อีก 3 ปีรอติดตามแล้วกันนะฮะรวมไปถึงวาเลนไทน์ก็บอกว่าไปฮ่องกง
เออ
นะฮะก็เดี๋ยวรอดูทริปสวีทสวีรูปสวีทสวีจาก IG ทั้งสองคน
ติดตามได้ทาง IG นะ
ถูกต้องนะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B1 นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซิลวี่ด้วยค่ะ
ครับนะฮะหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายแนะนำติชมรายการค่ะ
หรือว่าใครนะครับอยากจะชมรายการของสถานีเรานะฮะย้อนหลังนะครับเข้าไปชมได้ครับที่ www.intv.co.th นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ